สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูเปิ้ลในวิชาภาษาไทย วันนี้ภาษาไทยของเราครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้คำควบกล้ำค่ะ คำควบกล้ำซึ่งวันนี้ครูก็จะมีสื่อ เป็นสื่อลูกโป่งสวรรค์ เกี่ยวกับคำควบกล้ำ เป็นลูกโป่งนะคะ สวยงาม เรามาดูกันเลยว่าคำควบกล้ำคืออะไรนะคะ คำควบกล้ำคือ คำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงติดกันอยู่ต้นพยางค์นะคะ แล้วใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียง เป็นพยางค์เดียวนะคะนักเรียนอ่านออกเสียงแค่พยางค์เดียวไม่อ่านออกเสียงสองตัวนะคะสองพยางค์นะคะอ่านออกเสียงพยางค์เดียว แล้วเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะคะ เรามาดูกันเลยนะคะคำควบกล้ำจะมีอยู่ทั้งหมด2ชนิด ชนิดแรกคือคำควบกล้ำแท้ ชนิดที่2คือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะสองชนิดนะคะนักเรียนคือควบแท้กับควบไม่แท้ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะมีวิธีสังเกต คำควบกล้ำได้อย่างไรคะว่าอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะอันนี้ไม่ใช่ คำนี้ใช่นะคำนู้นไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะคือ 1. คำควบกล้ำ เวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้น2ตัว โดยจะมีรอลอวอ รวมอยู่ด้วยคือเป็นตัวควบนั่นเองค่ะ เช่นคำว่ากราบ ก็จะมีพยัญชนะต้น2ตัวคือกอไก่และรอเรือเป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระอาและมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะคือกราบ หรืออย่างเช่นคำว่าแปรง ก็จะมีปอปา กับรอเรือเป็นพยัญชนะต้น2ตัวเหมือนกันผสมด้วยสระแอและมีงองูเป็นตัวสะกด แต่ที่นักเรียน ส่วนใหญ่เลยที่จะมองผิดไปแยกไม่ออกว่าเป็นคำควบกล้ำ หรือเป็นคำอื่นหรืออะไร คือ พยัญชนะที่มีพยัญชนะต้น แต่ต้องไม่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะส่วนมากนักเรียนจะคิดว่าคำที่อ่านเสียงอะกึ่งเสียงจะเป็นพยัญชนะควบกล้ำด้วย อย่างเช่นคำว่าขโมย ตลาด ตลอดอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็จะเข้าใจผิดกันเยอะ คือคำเหล่านี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะนักเรียนไม่ใช่คำควบกล้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องไม่ใช่คำที่มีหอนำ ต้องไม่ใช่คำที่มีหอนำนะคะ เช่นคำว่า รอก แหวน แล้วนักเรียนจะต้องระวังคำที่มีสระอัวด้วยนะคะ คือมันไม่ใช่คำควบกล้ำที่มีวอแหวนนะคะนักเรียนนักเรียนจะต้องระวังคำที่มีสระอัว เช่นคำว่าสวย ควร ต่อไปเรามาดูในสื่อกันเลยนะคะนักเรียนสื่อที่ครู จะนำเสนอนักเรียนวันนี้คืออันนี้นะคะเป็นคำควบกล้ำที่มีตัว ปอปา และลอลิง ควบกันนะคะเช่นคำว่าปลงปลีปลูกเปลี่ยน ต่อไป กอไก่ควบกับรอเรือนะคะพยัญชนะต้นสองตัวคือกอไก่และรอเรือ กรุงโกรธแกร่งกรอบ ต่อไปเรามาดูทางนี้บ้าง อันนี้คือพยัญชนะลอลิง คอควายกับลอลิงควบกันนะคะเช่นคลองคลั่ง คลุมและเคลื่อนค่ะ สื่อนวัตกรรมที่ครูทำมานะคะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการออกเสียง คำควบกล้ำของนักเรียนนะคะเพราะนักเรียนส่วนมากจะออกเสียงคำควบกล้ำผิดนะคะ ซึ่งบางคนก็ออกเสียง คำควบกล้ำที่เป็นตัวเดียวเช่นคำว่าครัว ครอบครัวก็ออกเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะนักเรียนส่วนใหญ่จะอ่านออกเสียงผิดครูก็เลยสร้างสื่อคำควบกล้ำขึ้นมาเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา เมื่อนักเรียนได้ใช้สื่อหรือได้เรียนรู้สื่อนี้แล้วนะคะทำให้นักเรียนออกเสียง คำควบกล้ำได้ถูกต้องและชัดเจนขึ้นค่ะเพราะครูจะมีการเน้นสี ของคำควบกล้ำนักเรียนเห็นไหมคะกรเนี่ยค่ะครูก็จะเน้นไว้ หรืออันนี้เช่นคำว่าปลงครูก็จะเน้นไว้ปอปากับลอลิงเพื่อให้นักเรียนได้รู้ว่าอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะจะได้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคำควบกล้ำเราก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนก็มาติดตามดูนะคะว่าสัปดาห์หน้าครูจะมีสื่ออะไรใหม่ๆมา นำเสนอให้นักเรียนอีกนะคะ ต้องลองติดตามกันนะคะนักเรียน วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ